เชี่ยใครวะ อยู่ไหนวะ
พี่มองไม่เห็นเขาจริงๆหรอ เสียใจอ่ะ ใช่ดิ เรามันเป็น
ยังไม่ตายใช่
เราเป็นน้องสาวที่ไม่ได้อยู่ในสายตาพี่อะเนอะ
ยังไม่ตายใช่ปะ
เฮ้ยหยิบอาวุธขึ้นมาอีกแล้วนี่ก็กะจะฆ่าอย่างเดียวเลยเหรอเขาเป็นน้องสาวพี่นะเว้ย
พี่ไม่รักผมแล้วหรอ พี่อย่าทำแบบนี้
รายงานสถานการณ์ค่ะขณะนี้มีคนคุ้มคลั่งเอามีดไล่ฟันอยู่ในร้านเสื้อผ้าค่ะ เฮ้ยเขาแบบคุ้มคลั่งจริงๆค่ะเขาคุ้มคลั่งจริงๆ
มองไม่เห็นเว้ยมองไม่เห็นเว้ย
สวัสดีค่ะวันนี้ซายุน่ะมาเล่นเกมพร้อมกับพี่ชิโบะล่ะแล้ววันนี้น่ะนะเราน่ะดันบังเอิญไปเจอกับ <laughs> เรื่องราวที่ทำให้เรานั้นร่องหนล่ะค่ะไม่มีใครเห็นเราเลยแล้วก็การล่องหนของเรานั้นจะเป็นยังไงบ้างคนอื่นๆจะคิดยังไงแล้วก็ จะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นนั้น เราไปรับชมกันในคลิปนี้กันเถอะแล้วก็ก่อนจะรับชมคลิปช่วยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะคะเพราะงั้นแล้วก็ไปดูกันเถอะค่ะไปเลย
ทำไมอ่ะ
นี่ไงโชว์พลังอำนาจแล้วไงโชว์พลังอำนาจแล้ว
โอ้ไปก็ได้
พี่มันไม่ขึ้นตัวพี่เลยจริงๆ พี่เสกรถแล้ว
อายุเหมือนผีอ่ะก็ฉันคือเสกรถเลยใช่ไหม
ใช่เสกรถเลย เฮ้ยหรือว่าเราจะ เฮ้ย ล่าสุดซายุโกะหายตัวกับพี่ด้วย
สวัสดีค่ะหนูชื่อซายุ
ใช่
เปลี่ยนหรือเปล่า
ทำไมผมไม่เห็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์วะ
ใช่ผมก็ไม่เห็น
ฉันคือวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน
ใครอ่ะ
ใครขับมาเนี่ย
ทำอะไรกันอยู่
พี่ชิโบแน่เลย
เรียบร้อย
พี่อย่าทำอย่างนั้นหนูมองไม่เห็นตัวเองด้วยเหมือนกันน่ะ
แล้วชิโบมันทำอะไรชิโบมันทำอะไร
ผมทำอะไรผิด
ใช่ทำอะไร
ผมเลื่อนเรือสูตรแล้วใครก็ได้ขอหายาหาถุยยาหน่อยผมเจ็บ
ตำรวจแม่งจ้องจะเอาบีเจอย่างเดียวเลย
ผมอยู่ตรงนี้
มองไม่เห็นมันมองไม่เห็นตัว
อยู่ตรงนี้
ตรงไหน
ตรงนี้ ไปไหน ตรงนี้
ไม่รู้มันมองไม่เห็น
กดกิฟให้เดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง รถผม โอ๊ย สายุ
ว่าไงพี่
ทำไมเราถึงเป็นแบบนี้
เฮ้ยแต่ไหนๆเราก็ล่องหนแล้วอ่ะไปแกล้งพี่ชนะดีกว่าปะ
ไป
เออเดี๋ยว
สายุ นี่พี่ฟิวสายุ
เออพี่เดินเข้าไปเตะเลย
พี่ฟิว
พี่โบ
พี่ไม่รักผมแล้วเหรอ พี่อย่าทำแบบนี้อ้า
รายงานสถานการณ์ค่ะขณะนี้มีคนคุ้มคลั่งเอามีดไล่ฟันอยู่ในร้านเสื้อผ้าค่ะเอ้ยเขาแบบคุ้มคลั่งจริงๆค่ะเขาคุ้มคลั่งจริงๆ
มองไม่เห็นเว้ยมองไม่เห็นเว้ย
ไม่มี คุณตำรวจ คุณตำรวจคะขนาดนี้ โอ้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  พี่เขารุนแรงอ่ะ พี่เขารุนแรงอ่ะนี่กะฆ่ากันให้ตายจริงๆเลยอันเนี้ย
อ๋อมีหมอรอนะ แล้วกูไป ขยันจริงขยันจริง
พี่อยู่ไงผมเลยมาหา
สายุอยู่ไหน
ใครจะไปบอกพี่ล่ะ
อ้าวผมผิดเขินเลยคิมิโนโตะเลย
คิมิโนโตะก็มาอะจัดไป
สายุอยู่ไหน
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
สายุอยู่ไหน
อยู่ในครอบครัวพี่ไง
เชี่ยใครวะ อยู่ไหนวะ
พี่มองไม่เห็นเขาจริงๆหรอเสียใจอ่ะ
อ๋อยังไม่ตายใช่
ใช่ดิเรามันเป็น เราเป็นน้องสาวที่ไม่ได้อยู่ในสายตาพี่อะเนอะ
ยังไม่ตายใช่ปะ
เฮ้ยหยิบอาวุธขึ้นมาอีกแล้วนี่ก็กะจะฆ่าอย่างเดียวเลยเหรอเขาเป็นน้องสาวพี่นะเว้ย
อะไรนะครับ
โดมินิกทอริโต้บอกว่าครอบครัวเราไม่ทำ
อ๋อเขาพอดีน้องสาวพี่เขาวิ่งมาต่อยอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
หนูไม่ได้ตาย
สายุ นี่พี่ฟิวสายุพี่ฟิว
พี่เดินเข้าไปเตะเลย
You serious?
ขอโทษนะคะทุกคนพี่ชายหนูเขาคุ้มข้างอะค่ะ
เกิน
หนูควรฟ้องตำรวจไหมคะให้แจ้งจับพี่ชายตัวเอง
อย่าเดียวกันนะครับคนคนนี้เขาคนเดียวกัน
อีกกี่นาทีซายุ
อีกกี่นาทีคืออะไรพี่
อีกกี่อ๋อยังไม่ตายนี่หว่า
นี่จะเซฟ
เออ หรือพี่จะฟันซายุให้ตายพี่มาตายเรามาฆ่าเขาก่อน
ไม่
พี่ไม่ฆ่าเขาเหรอพี่ไม่ฆ่าเขาเหรอ
ชิโบะอยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่ เหลือกี่นาที โอ้ยอย่าโดนฟ้ายิงโดนเทเซอร์ยิงเว้ย
อันนี้แฟนพี่เหรอ
เนี่ยปะ
แฟนพี่เหรอแฟนพี่เหรอ
ใช่ครับ ชิโบะไอดีอะไร
พี่สาวสวัสดีนะคะเขาชื่อซายุค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นน้องสาว
ใช่ไหม
ค่ะ
ของพี่ชายค่ะ
62 ใช่ไหม
ค่ะ
เขาอยู่ตรงหน้าพี่นะคะ
ค่ะเคยเห็นแล้วค่ะ
เอาล่ะเขาไม่มีอะไรเป็นของขวัญรับหน้างานพี่อ่ะ แต่ว่าวันนี้เขาไปทำงานมาค่ะ
เอาไปเซฟพานะ
ในเมื่อเป็นแฟนของพี่ชายเรางั้นเราก็ให้เนื้อไปละกันเอาสัก2 ชิ้นเพราะว่าเป็นเนื้อคู่ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะกับการเล่นเกม GTA ของซายุ หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย